บทวิเคราะห์ดวงครูในดวงจักรราศี เจ้าชะตาให้ดวงครูไว้เป็นวิทยาทานความรู้ สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงนี้กันนะคะ เจ้าชะตาเกิดวันพฤหัส ลัคนาราศีพฤศจิกค่ะ ธาตุน้ำ มีดาวอังคารซึ่งเป็นอุตสาหะ เป็นเกษตร มีดาวพระเกตุกุมรักด้วย นั่นหมายถึง เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเอง มีความขยันหมั่นเพียรนะคะ แล้วก็มีความคิดที่แปลกไม่เหมือนใครด้วยพระเกตนะคะ หรือมีความคิดที่ซับซ้อน มีความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคนที่กล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก หรืออาจเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านช่างสายวิชาชีพช่าง หรือบางคนอาจจะเป็นตำรวจหรือทหารนะคะ เรามาดูว่าดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวใด ดาวอังคารเป็นสี่นะคะ จะมีเกณฑ์สี่ก็จะถึงดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวกัมมะ เป็นสีนะคะ ในทักษาอยู่เรือนพันธุ เมื่ออังคารถึงอาทิตย์นั่นก็หมายถึงเจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถใช้เครื่องมือวิชาชีพนะคะ หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยี งานฝีมือ งานซ่อม หรือเป็นช่างก็ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์นั่นหมายถึงกระแสไฟไฟฟ้านะคะ ประเภทที่มีกระแสไฟส่งถึงหรือไฟฟ้าส่งถึง และดาวจันทร์ซึ่งเป็นมูละอยู่ในภพกระดุมพระหรือการเงิน ดาวจันทร์ก็หมายถึงการบริการการช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นดาวอังคารอาทิตย์ดวงนี้จะหมายถึงประเภทอาชีพวิชาชีพทางด้านช่างมากกว่าค่ะ จึงได้สอบถามกลับไปนะคะ เจ้าชะตาบอกว่าเป็นอาชีพช่างฝีมือทางด้านซ่อมเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดาวเด่นนะคะ ดาวเด่นประจำดวงชะตาจะส่งเสริมทางด้านอาชีพของเรา ทำให้เราได้เลือกอาชีพที่เหมาะสมกับดวงชะตา ก็จะเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้เราได้มากกว่าค่ะ วิเคราะห์ภาพรวมของดวงครูดวงนี้นะคะ เจ้าชะตาก็ยังสามารถที่จะยืนหยัดสร้างงานสร้างการได้ด้วยตนเอง มีหลักฐานบ้านช่องได้ก็คือว่าดาวมูละที่เป็นดาวจันทร์เนี่ยค่ะ อยู่ในเรือนของดาวพฤหัสดาวบริวาร แต่ปัญหาและอุปสรรคจะเกิดขึ้นได้จากอะไรได้บ้าง เรามาดูกันนะคะ ดาวมรณะราภะคือดาวพุธหมายเลขสี่ค่ะ เป็นมนตรีอยู่ในเรือนสหัชชะ เจ้าชะตาเกิดวันพฤหัสจึงมีดาวเสาร์ที่เป็นกรกินีเท่ากับว่าดาวพุธอยู่ในเรือนกรกินี นั่นก็หมายถึงว่าธุรกิจการค้านะคะ หรือสิ่งที่เจ้าชะตาคิดจะทำจะสร้างลาภผล มักจะมีอุปสรรคและปัญหาให้เกิดความเครียดความกังวลนะคะ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ดาวปุตตะนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นกระดุมพระปุตตะ สถิตในเรือนลาภะ ดาวพฤหัสเป็นลาภะเป็นองค์เกณฑ์ เกณฑ์หนึ่งคือปทุมเกณฑ์ แต่ดาวพฤหัสดวงนี้เป็นปักค่ะ พลังอำนาจจึงไม่สูงพอนะคะ ถ้าถามว่าดวงนี้จะร่ำรวยเงินทองไหมเมื่อมีดาวจันทร์มูละอยู่ในภพการเงิน ก็มีแค่พออยู่พอมีพอกินเลี้ยงตัวเองได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ร่ำรวยเราต้องตามมาที่ดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเป็นกระดุมพระปุตตะ เป็นปะอยู่ในเรือนลาภะ กุมอยู่กับมฤตยูนั้นหมายถึง จะได้รับผลมาก็ไม่ได้มากค่ะ อาจจะมาเรื่อยๆนะคะ มาไม่ได้มาก และยังมีดาวเสาร์ที่ส่งเกณฑ์ เล็งด้วยนะคะ เสาร์เป็นกาลกินีเล็งมาที่ดาวพฤหัสมฤตยู เพราะ แถมส่งเกณฑ์เป็นสิบมาเบียนที่ดาวจันทร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเงินการทองเจ้าชะตาก็มักจะมีความคิดความเครียดวิตกกังวล แล้วก็มักจะเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องความรักคู่ครอง ความรักคู่ครองในดาวปัตตานีคือดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ในภพปุตตะ ก็จะเป็นคนที่มีความรักนะคะ ผ่านความรักมาค่อนข้างมาก แต่ถูกดาวเสาร์เบียนอีกนะคะ อย่าลืมดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าการใหญ่มากที่เป็นกาลกินี อยู่ภพไหนเบียนภพนั้น อยู่กับดาวดวงไหนเบียนดาวดวงนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักของเจ้าชะตาก็ไม่ราบรื่นอีกเช่นกันค่ะ นะคะ ส่งผลให้ปุตตะบุตรบริวารมีปัญหาและอุปสรรคได้ด้วย นะคะ แค่นี้ก็เป็นเกณฑ์ที่สรุปแบบง่ายๆสั้นๆ พอจะเห็นภาพรวม จุดดีจุดเด่น จุดแข็งจุดอ่อนของดวงชะตาค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าชะตาที่ให้ดวงเป็นวิทยาทานความรู้นะคะ ดวงนี้พี่หมอบีก็ได้ แนะนำวิธีแก้ปัญหาแก้ดวงให้กับเจ้าชะตานะคะ ให้จะได้มีความสุขในบั้นปลายของชีวิตค่ะ